ทดลองฟังกับ Amarinbooks Podcast
คุณนั่นแหละฆาตกร มินาโตะ คานาเอะ เขียน พลอยทับทิม ทับทิมทอง แปล บทที่1ฟุคาเซะ คาซุฮิสะเป็นฆาตกร สาเหตุที่เขาพอจะยอมรับคำพูดกระทันหันอันน่าตกตะลึงดั่งจะหยุดลมหายใจได้ในทันทีนั้นคงเพราะมีลางสังหรณ์ลึกๆอยู่ในใจว่าเหตุการณ์ทั้งหมดในวันนี้อาจจบลง เม็ดฝนตกกระทบกระจกหน้ารถยนต์1หยด2หยด เมื่อเห็นรอยเปื้อนสีน้ำตาลอ่อนขนาดใหญ่พอๆกับเหรียญ1เยนฟุคาเซะ คาซุฮิสะ ก็ได้รู้ว่ากระจกที่คิดมาตลอดว่าใสสะอาดนั้นแท้จริงแล้วฉาบเคลือบด้วยฝุ่นบางๆน้ำฝนอีกหลายหยดตกลงมาสร้างลวดลายแบบเดียวกัน ทว่าก็ยังเร็วเกินไปหากจะเปิดที่ปัดน้ำฝน เขาน่าจะเดินทางถึงจุดหมายก่อนต้องทำเช่นนั้น รถเลี้ยวตรงแยกไฟแดงบนทางหลวงร้านสูทสำเร็จรูปและร้านอาหารสไตล์ครอบครัวตั้งอยู่เรียงราย หลังจากรถแล่นตรงไปยังทางหลวงของจังหวัดอีกไม่กี่ร้อยเมตรก็เริ่มมองเห็นประตูใหญ่ของโรงเรียนมัธยมปลายนาราซากิจังหวัดคานางาวะ โรงเรียนนี้เป็นหนึ่งในลูกค้าในพื้นที่ดูแลของฟุคาเซะ พนักงานขายของบริษัทอุปกรณ์สำนักงานนิชิดะ เขาขับรถยนต์สีขาวที่เขียนชื่อบริษัทด้วยสีฟ้าเข้าไปจอดในลานจอดรถสำหรับแขกข้างประตูเข้าออกอาคารหลัก ฝนยังตกพรำๆสร้างรอยเปื้อนบนกระจกเท่านั้นฟุคาเซะหยิบบัตรพนักงานตรงแผงหน้าปัดรถยนต์มาห้อยคอจากนั้นหยิบลังกระดาษเนื้อบางตรงที่นั่งข้างคนขับมาถือข้างเอวแล้ววิ่งไปยังประตูอาคาร ฟุคาเซะมาเยือนโรงเรียนมัธยมปลายนาราซากิอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งเป็นระยะเวลา2ปีกับอีก3เดือนแล้วตั้งแต่เข้าทำงานในบริษัทนี้ เพียงแค่ค่อมศีรษะทักทายจึงสามารถเดินผ่านหน้าห้องธุรการไปได้ชายหนุ่มเดินไม่หยุดมุ่งหน้าไปยังห้องพักครูซึ่งอยู่ชั้นหนึ่งของตึกเดียวกัน ขณะนี้เป็นเวลา 11 โมงเช้าซึ่งอยู่ระหว่างการเรียนการสอนคาบที่3ทำให้ไม่มีอาจารย์หรือนักเรียนเดินอยู่บนโถงทางเดินแม้แต่คนเดียวเมื่อล่วงเข้าเดือนกรกฎาคมหน้าต่างและประตูถูกปิดเพื่อเปิดเครื่องปรับอากาศ บนประตูติดกระดาษเขียนว่าห้ามนักเรียนเข้าออกห้องนี้เด็ดขาดเนื่องจากเป็นช่วงสอบปลายภาค เขามาเพราะมีธุระแท้ๆแต่กลับยื่นมือไปยังมือจับประตูอย่างเบามือราวกับกำลังจะแอบย่องเข้าไปในบ้านที่ไม่มีคนอยู่ มือข้างนั้นจับมือจับประตูยกขึ้นเล็กน้อยก่อนเลื่อนไปด้านข้างช้าๆจากนั้นร่างผอมจึงลอดเข้าไประหว่างช่องว่างซึ่งแง้มเปิดเพียงเล็กน้อย ก่อนปิดประตูลงอย่างไร้ซุ้มเสียงมองเห็นอาซามิโคสุเกะ ตรงโต๊ะด้านในสุดของบริเวณที่มีป้ายแขวนว่ามัธยม6อาซามิมองคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กสลับกับหนังสือเรียนพลางขยับนิ้วมือไปด้วยเขาเป็นอาจารย์สอนวิชาสังคมศึกษาฟุคาเซะไปยืนด้านหลังอีกฝ่ายและได้รู้ว่าเป็นเนื้อหาของวิชาประวัติศาสตร์โลกเกี่ยวกับสงครามครูเสดตอนนั้นเองอาซามิก็หันเก้าอี้กลับมา อ้าวฟุคาเซะมาแล้วทำไมไม่เรียกล่ะ กลัวว่าจะรบกวนนายทำงานน่ะ นายนี่ซ่อนตัวเก่งเหมือนเคยเอาแฟ้มมาส่งแล้วเหรอ เมื่อ1 ชั่วโมงก่อนฟุคาเซะได้รับแฟกซ์สั่งซื้อแฟ้มกระดาษขนาด A4 10 แฟ้มจากอาซามิ ถ้าปริมาณแค่นี้มีสต็อกอยู่ในโกดังที่บริษัทอยู่แล้วน่ะเป็นสีชมพูทั้งหมดได้ใช่ไหมฟุคาเซะส่งลังกระดาษที่ถือไว้ให้อีกฝ่าย อาซามิวางลังลงบนตักแล้วเปิดออก แฟ้มนี้จะเอาไว้ใช้สำหรับเรียนเสริมช่วงปิดเทอมฤดูร้อนน่ะ ขอแค่แตกต่างจากวิชาอื่นก็พอจะสีอะไรก็ได้ทั้งนั้น ขอโทษนะที่ให้นายต้องมาส่งของจำนวนน้อยแค่นี้ จะปริมาณน้อยแค่ไหนก็ช่างเถอะฉันต่างหากที่ดีใจที่นายอุตส่าห์สั่งซื้อของกับทางบริษัท อาซามิหยิบใบสั่งสินค้าออกจากลังกระดาษ แฟ้มหนึ่งแฟ้มราคา70เยนรวมภาษีแล้วคิดเป็นราคา756เยน ความจริงแล้วไม่จำเป็นต้องอุตส่าห์สั่งซื้อจากบริษัทที่อยู่ไกลขนาดใช้เวลาขับรถขาละ40นาทีเลยเพียงแค่เดินจากโรงเรียนไป10นาทีก็จะมีร้านขายของกระจุกกระจิก ซึ่งขายแฟ้มแบบเดียวกันแพ็คละ3แฟ้มราคา100เยนถ้าขี้เกียจเดินก็ใช้วิธีสั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ตกับเว็บไซต์เครื่องเขียนราคาถูกก็ได้และพรุ่งนี้ของคงส่งมาให้ทว่าทางโรงเรียนไม่ได้ขวนขวายหาซื้อสินค้าในราคาถูก ฟุคาเซะเคยได้ยินจากอาซามิว่าผู้ปกครองบางคนกล่าวหาว่ามีการใช้เส้นสายกับร้านค้าบางร้านตอนนั้นเขาไม่รู้จะตอบว่าอย่างไร เพราะขนาดฟุคาเซะยังสงสัยว่าทำไมอีกฝ่ายถึงสั่งซื้อจากบริษัทเขาทว่าอาซามิพูดต่อโดยไม่รอคำตอบจากฟุคาเซะ ร้าน100 เยนหรือยูนิโคเป็นแบรนด์สำหรับปัจเจกชนเส้นสายบ้าบออะไรพวกเขาคงไม่เคยนึกเลยว่าภาครัฐอย่างสถานที่ราชการหรือโรงเรียนมีหน้าที่ปกป้องร้านและบริษัทท้องถิ่นมันเป็นเรื่องของน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าแท้ๆอย่างนี้นี่เองฟุคาเซะเคยคิดมาตลอดว่าข้าราชการได้รับการเลี้ยงดูด้วยเงินภาษีแต่ความจริงแล้วตัวเขาเองซึ่งทำงานอยู่ในบริษัทเล็กๆก็มีชีวิตอยู่ท่ามกลางการขับเคลื่อนของสังคม งั้นฉันไปก่อนนะถ้ามีอะไรให้ช่วยอีกก็เรียกได้ตลอดเวลาเลย เป็นจังหวะดีเมื่อหน้าจอโน้ตบุ๊กเปลี่ยนเป็น screen saver อาซามิยกมือข้างหนึ่งตอบว่าได้เลย จากนั้นวางลังกระดาษลงกับพื้นแล้วหันเก้าอี้กลับเข้าหาโต๊ะจริงด้วย ขณะฟุคาเซะกำลังจะเดินถึงประตูก็มีเสียงเรียกดังขึ้นจึงหันไปมอง ช่วงนี้พอมีเวลาไหมมุราอิชวนดื่มเพราะว่างเว้นกันมานานแล้ว หมอนั่นดูท่าทางอยากเจอนายด้วย เอาสิ ฟุคาเซะยิ้มตอบทว่าความจริงแล้วไม่มั่นใจเลยว่าเสียงที่ออกจากปากของตนและรอยยิ้มนั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่ มุราอิจะเป็นตัวตั้งตัวตีเสมอแต่เขาไม่มีทางเอ่ยชวนฟุคาเซะออกมาแน่ ครั้งก่อนที่พบกันคือ1 ปีที่แล้วแต่ก็ไม่ใช่การดื่มที่มีความสุขนัก อาซามิอาจเป็นฝ่ายเอ่ยชื่อของฟุคาเซะเพราะได้พบกันที่ทำงานเป็นครั้งคราว แม้แต่อาซามิเองก็คงไม่ได้อยากชวนเขาจากใจจริง เพราะฟุคาเซะดื่มเหล้าไม่ได้แม้แต่หยดเดียว เมื่อเดินออกไปยังโถงทางเดินจึงรู้ว่าฝนตกหนักแล้ว คุณนิชิดะมาได้จังหวัดพอดีเลยค่ะ อาจารย์หญิงท่านหนึ่งโผล่หน้าออกจากห้องพิมพ์เอกสารซึ่งอยู่ติดกับห้องพักครูเธอชื่อคิดะมิสกิเป็นอาจารย์วิชาภาษาญี่ปุ่นที่เพิ่งเริ่มต้นทำงานที่โรงเรียนนี้เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา ฟุคาเซะมาส่งแฟ้มกับอุปกรณ์สำหรับคัดลายมือหลายครั้งแล้วแต่เธอก็ยังเรียกเขาด้วยชื่อบริษัทเช่นเคยฟุคาเซะเองก็ขี้เกียจแก้ไขให้ถูกต้องมีอะไรครับ เครื่องพิมพ์เอกสารขึ้นสัญลักษณ์แปลกๆนะคะ ชายหนุ่มเข้าไปในห้องแล้วมองหน้าจอเครื่องพิมพ์เอกสารดิจิทัลที่คิดะชี้ให้ดูเขากลืนลมหายใจลงท้องไปพลางคิดว่าอีกแล้วหรือเพราะมันไม่ใช่สัญลักษณ์แปลกประหลาดตรงไหนเลยนี่เป็นสัญลักษณ์แจ้งให้เปลี่ยน master นะครับ master ม้วนกระดาษสำหรับพิมพ์ต้นฉบับครับ อย่างนี้นี่เองแล้ว ฉันต้องเปลี่ยนเองหรือคะ เดี๋ยวครั้งนี้ผมทำให้ดูก่อนครับ มันง่ายมาก รับรองว่าจำได้ทันทีแน่นอน ฟุคาเซะหยิบม้วนกระดาษใหม่ออกจากลังกระดาษขนาดเล็กที่วางอยู่ข้างเครื่องพิมพ์เอกสารแล้วเปิดฝาเครื่อง ฮิดะมายืนด้านข้างแล้วพูดว่าขอโทษนะคะ ด้วยน้ำเสียงรู้สึกผิดพร้อมกับมองมือของฟุคาเซะ เขาตอบด้วยรอยยิ้มว่าไม่เป็นไรครับ เพราะวันนี้ชายหนุ่มไม่ได้ถูกเรียกตัวเพราะเรื่องนี้หลายครั้งที่เขาได้รับแจ้งว่าเครื่องพิมพ์เสียให้รีบมาด่วนแต่เมื่อมาถึงกลับพบว่าแค่กระดาษติดหรือไม่ก็กระดาษหรือหมึกหมดเท่านั้น ว่าแต่ คิดะก้าวเข้ามาใกล้อีกหนึ่งก้าวแล้วประสานสายตากับฟุคาเซะที่กำลังทำงานกระนั้นชายหนุ่มก็ไม่ได้มีความหวังว่าอีกฝ่ายจะสารภาพรักแต่อย่างใดเพราะทิ้งจินตนาการเพ้อฝันแบบนั้นไปตั้งแต่อายุ10ต้นๆแล้ว อาจารย์อาซามิกับคุณนิชิดะสนิทกันเหรอคะ ว่าแล้วเชียวฟุคาเซะตอบโดยยังมองที่มือของตัวเองเราเป็นเพื่อนร่วมรุ่นสมัยเรียนมหาวิทยาลัยครับ อยู่กลุ่มสัมมนาเดียวกัน งั้นหรือคะ เขาลองจินตนาการคำพูดหลังจากนั้นจบจากมหาวิทยาลัยค่อนข้างมีชื่อเสียงแท้ๆแต่คุณกลับทำงานในบริษัทเล็กกระจิ๋วหลิวแบบนี้เหรอ ทว่าคิดะกลับยิ้มมีเลสในแล้วก้าวเข้าหาฟุคาเซะอีกหนึ่งก้าว อาจารย์อาซามิมีแฟนหรือยังคะ เมื่อเงยหน้าขึ้นมองก็พบว่าแก้มของคิดะแดงแจ๋ คือพวกนักเรียนลือกันว่าเห็นอาจารย์อาซามิอยู่กับผู้หญิง2ต่อ2นะคะ นักเรียนที่ไปถามเขาได้คำตอบว่าแค่คนรู้จักแต่ว่า ความจริงมันใช่อย่างที่บอกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ฟุคาเซะพยายามไม่มองหน้าคิดะพลางปิดฝาเครื่องพิมพ์เป็นเชิงบอกว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นทิ้งกระดาษและตรวจสอบหมึกพิมพ์สำรองให้ด้วยยังมีอยู่เพียงพอไม่ต้องเป็นห่วง ผมไม่รู้เรื่องส่วนตัวของเขามากนักหรอกครับแต่ไม่ได้ยินว่าเขามีแฟนนะ ปกติเราคุยแต่เรื่องงานเขาชอบพูดว่าจะเป็นครูที่ดีให้ได้มาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วครับ งั้นหรือคะแต่อาจารย์อาซามิจริงจังกับงานมากต่างจากอาจารย์คนอื่นๆจริงๆอะ ฉันไม่ควรพูดแบบนี้สินะคะแต่พวกคุณสมกับเป็นเพื่อนกันเลยค่ะ พวกเราไม่ใช่เพื่อนกันสักหน่อยแค่อยู่ในกลุ่มสัมมนาเดียวกันตอนขึ้นปี 4เท่านั้น ก่อนหน้านั้นแม้จะอยู่ร่วมคณะแต่ก็ไม่เคยสนทนากันสักครั้งอาซามิคงไม่รู้จักแม้แต่ชื่อของฟุคาเซะด้วยซ้ำผมขอตัวกลับก่อนถ้ามีอะไรติดต่อมาได้ตลอดนะครับ ฟุคาเซะหันหลังให้คิดะแล้วก้าวเร็วๆออกจากห้องพิมพ์เอกสารไปแม้อีกฝ่ายดูจะยังอยากถามต่อ ตอนนั้นเองอาซามิออกจากห้องพักครูพอดีเขาคงทำข้อสอบหรือเอกสารวิชาเรียนเสร็จแล้ว เพราะในมือถือกระดาษสำหรับถ่ายเอกสารขนาด A4 จำนวนหนึ่ง อ้าวยังอยู่หรอกเหรอ จัดการเครื่องพิมพ์อยู่นะกำลังจะกลับแล้วล่ะ เขาไม่ได้ทำเรื่องไม่ดีแต่กลับรู้สึกผิดเล็กน้อยที่เล่าเรื่องอาซามิสมัยยังเป็นนักศึกษาให้คนอื่นฟังฟุคาเซะเลื่อนสายตาออกไปนอกหน้าต่างฝนแรงขึ้นหากเทียบกับเมื่อครู่อาซามิเองก็หันมองทางเดียวกัน ระวังตัวด้วยล่ะ เมื่อสายตาประสานกันอาซามิก็ทำท่าจับพวงมาลัยโดยมือยังถือกระดาษสำหรับถ่ายเอกสารเห็นว่าพายุใกล้เข้ามาแล้ว ขอบใจจริงด้วยฝากบอกมุราอิด้วยนะว่าถ้าสุดสัปดาห์ฉันสะดวกหมด คราวนี้ฟุคาเซะบอกอีกฝ่ายได้แบบไม่ตะขิดตะขวงใจแล้วถ้ามองฝนแล้วคิดเรื่องเดียวกันอาซามิก็เป็นเพื่อน ไม่สิเป็นพวกเดียวกับเขาและมุราอิซึ่งเป็นคนเสนอนัดเลี้ยงรุ่นกลุ่มสัมมนาในช่วงเวลานี้ก็เช่นกัน ฝนตกหนักขึ้นเรื่อยๆจนเมืองกลายเป็นสีเทาแต่ยังไม่ออกข่าวประกาศเตือนภัยทางวิทยุ ถึงกระนั้นก็ใช่ว่าฟุคาเซะจะเลิกงานได้แม้จะมีประกาศเสียงเพลงเบาสบายของรายการพิเศษเกี่ยวกับวันหยุดฤดูร้อนที่กำลังจะมาถึงหลั่งไหลจากวิทยุ ตรงกันข้ามกับสภาพภายนอกรถยนต์ แม้จะเปิดที่ปัดน้ำฝนแรงสุดก็ยังมองทางลำบาก แม้มือซึ่งจับพวงมาลัยต้องออกแรงบีบมากกว่าปกติแต่ฟุคาเซะก็ยังสบายใจพอที่จะจินตนาการว่าคิดะจะทำสีหน้าแบบไหนเพื่อต้อนรับอาซามิที่เดินเข้าไปในห้องพิมพ์เอกสารหลังจากนั้น จะว่าไปแล้วอาซามิมีแฟนหรือเปล่าเนาะ ฟุคาเซะรู้หมายเลขโทรศัพท์มือถือและอีเมลของอาซามิ แต่ไม่เคยใช้ติดต่อหาอีกฝ่ายเลย รวมถึงเวลาที่อาซามิสั่งสินค้าและเขาต้องนำมาส่งหากมีเวลาว่างบางครั้งอาซามิจะชวนดื่มกาแฟและไปนั่งหันหน้าเข้าหากันตรงบริเวณสำหรับต้อนรับแขกเช่นห้องแนะแนวแต่เขาก็ไม่เคยพูดถึงแฟนให้ฟังเลย อาซามิรับตำแหน่งอาจารย์ที่ปรึกษานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ของโรงเรียนมัธยมปลายนาราซากิตั้งแต่ปีแรกที่มาประจำในฐานะอาจารย์ใหม่เขาคงคิดเช่นกันว่ายังอยู่ในเวลางานเลยเล่าปัญหาที่กำลังประสบณเวลานั้นให้ฟังอยู่ฝ่ายเดียว ซึ่งเมื่อนักเรียนเลื่อนชั้นเขาก็เลื่อนตามขึ้นไปดูแลด้วยกระทั่งตอนนี้ที่กลายเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ก็ยังเหมือนเดิมได้ยินว่าการเรียนเสริมช่วงฤดูร้อนอาซามิก็เสนอที่จะทำเอง อาซามิไม่ได้ต้องการคำปรึกษาแค่พูดสิ่งที่คิดในสมองออกมาเพื่อเรียบเรียงข้อมูลเท่านั้นเมื่อทำเช่นนั้นคำตอบจะปรากฏขึ้นเองและเขาจะพูดเพื่อยืนยันความคิดความจริงแล้วคนตรงหน้าไม่จำเป็นต้องเป็นฟุคาเซะเพียงแต่การที่อาซามิพูดให้ฟุคาเซะฟังอาจแปลว่าเขาไม่มีคนให้ระบายความเครียดจากงานนอกที่ทำงานได้เลย แสดงว่าอาซามิไม่มีแฟนและอาจไม่มีเพื่อนหรือ ฟุคาเซะส่ายศีรษะเบาๆพลางคิดว่าเขาหลงตัวเองเกินไปนายคิดว่าตัวเองเป็นที่ต้องการสำหรับคนอื่นขนาดนั้นเชียวหรือสิ่งที่กักเก็บเอาไว้ในใจนั้นแค่มีใครสักคนที่สำคัญช่วยรับฟังก็พอคนที่คิดแบบนั้นมีแค่คนอย่างฟุคาเซะแต่สำหรับคนอย่างอาซามิซึ่งไม่ต้องเป็นฝ่ายก้าวออกไปหาก็มีคนรายล้อมอยู่เสมอนั้นเมื่อรู้สึกอยากพูดบางอย่างก็สามารถเปิดเผยความในใจส่วนหนึ่งออกมาให้เห็นได้เลยแบบไร้ความรู้สึกต่อต้านและไม่สนว่าอีกฝ่ายจะเป็นใคร ดังนั้นฟุคาเซะซึ่งเป็นแค่คนที่เคยอยู่กลุ่มสัมมนาเดียวกันจึงได้รู้ถึงความไฟแรงและเอาจริงเอาจังที่อาซามิ มีต่ออาชีพครู นักศึกษาเอกเศรษฐศาสตร์คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเมเคียวที่เคยเป็นสมาชิกกลุ่มสัมมนายามาโมโตะถ้านับฟุคาเซะด้วยแล้วมีจำนวนทั้งหมด5คนไม่จำเป็นต้องเข้าร่วมกลุ่มสัมมนาทุกวันแตกต่างกับสายวิทย์หัวข้อวิจัยของแต่ละคนที่ถูกเตรียมไว้ก็แตกต่างกันดังนั้นตั้งแต่เริ่มปีการศึกษาบางคนต้องทำงานพิเศษบ้างไปเยี่ยมชมบริษัทบ้างจึงแทบไม่มีวันที่รวมตัวกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาเลยฟุคาเซะกับอาซามิได้อยู่กันลำพังสองคนที่ห้องวิจัยครั้งแรกในวันแรกหลังหมดช่วงวันหยุดยาวเดือนพฤษภาคมขณะต่างคนต่างหันหน้าเข้าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของตัวเองฝ่ายที่เปิดปากพูดขึ้นก่อนคืออาซามิ ฟุคาเซะเป็นคนเอาจริงเอาจังมากเลยขนาดศาสตราจารย์ไม่อยู่ก็ยังมา นายก็เหมือนกันไม่ใช่เหรออาซามิ ตั้งแต่สัปดาห์หน้าฉันต้องไปฝึกสอนแล้วนะ ฟุคาเซะได้ยินตอนอยู่กับทุกคนแล้วเรื่องที่อาซามิจะฝึกสอนเป็นเวลา2สัปดาห์ในโรงเรียนมัธยมปลายที่เคยเรียน นั่นสินะ อาซามิไม่คิดจะทำงานบริษัทเลยเหรอ ที่ฟุคาเซะกล้าถามแบบนั้นเพราะผ่านการสอบรอบแรกของธนาคารในเมืองทั้ง3แห่งที่หมายตาไว้ จะว่าไปนั่นอาจเป็นช่วงเวลาสั้นๆที่เขาเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจที่สุดในชีวิตก็ว่าได้ ฉันจะเป็นครูเท่านั้น อาซามิตอบเสียงเด็ดขาดทันควัน สำหรับฟุคาเซะนักศึกษา5คนในกลุ่มสัมมนาแบ่งออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆคือกลุ่มเด่น3คนกับกลุ่มจืดชืด2คนอาซามิอยู่ในกลุ่มเด่นแต่ฟุคาเซะคิดมาตลอดว่าเขาพูดน้อยที่สุดในกลุ่มนั้นเพราะส่วนใหญ่จะนั่งยิ้มมองเพื่อนอีก2คนโวกเวกกันกระนั้นก็ใช่ว่าเขาจะเป็นส่วนเกินของกลุ่มเรียกได้ว่าอาซามิอยู่ในตำแหน่งพี่ชายที่พึ่งพาได้ตอนนั้นฟุคาเซะแค่ตอบว่าเหรอพร้อมกับพยักหน้ารับฟังโดยไม่ได้สอบถามอะไรไปมากกว่านั้นแต่อาซามิกลับเป็นฝ่ายเล่าเหตุผลที่มุ่งมั่นอยากเป็นครูให้ฟังด้วยตัวเอง พ่อของอาซามิเคยเป็นอาจารย์สอนระดับมัธยมปลายแต่ความจริงแล้วเขาไม่ได้อยากเป็นเหมือนพ่อตั้งแต่เด็กๆกลับกันอาซามิเคยคิดว่าอาชีพซึ่งไม่อยากทำที่สุดในโลกคืออาชีพครูพ่อของเขากลับบ้านดึกทุกวันเป็นเรื่องปกติแถมยังเคยเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาชมรมเบสบอลทุกสุดสัปดาห์จึงต้องฝึกซ้อมตั้งแต่เช้าจนเย็นทั้งที่ไม่ใช่ทีมเก่งกาจขนาดจะตั้งเป้าไปโคชิเองได้ ช่วงโอบงหรือปีใหม่อันเป็นวันหยุดที่หาได้ยากแม้จะออกไปเที่ยวกับครอบครัวก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่พ่อของอาซามิจะทิ้งครอบครัวกลับไปคนเดียวเมื่อได้รับแจ้งว่านักเรียนในความดูแลถูกจับเพราะขโมยของ เคยมีช่วงเวลาที่อาซามิเกลียดพ่อด้วยซ้ำเพราะพ่อไม่ใยดีคนในครอบครัวและเอาแต่ให้ความสำคัญกับลูกคนอื่นที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเพียงไม่กี่ปี ตอนพ่อยังมีชีวิตอยู่ฉันไม่เคยรู้สึกนับถือพ่อเลยสักครั้งแต่ พ่อของอาซามิเสียชีวิตในฤดูใบไม้ร่วงปีที่เขาเข้ามหาวิทยาลัยพิธีศพแม้จะจัดในวันธรรมดาแต่คนกลับมาร่วมงานจนล้นสถานที่จัดงานทุกคนเป็นอดีตนักเรียนของพ่อและแต่ละคนต่างเล่าให้ฟังถึงความทรงจำต่อครูผู้มีพระคุณ ฉันไม่ได้มีส่วนร่วมในความทรงจำนั้นแท้ๆแต่กลับจินตนาการภาพของพ่อได้ชัดเจนฉันคิดว่าเราจะได้รู้ว่าชีวิตที่ผ่านมามันดีหรือแย่หลังจากตายไปแล้วสิ่งที่กำหนดความหมายและคุณค่าชีวิตของเราคงอยู่ที่ว่ามีคนจำนวนเท่าไรรู้สึกโชคดีที่ได้รู้จักกับเราเพราะฉะนั้นฉันเลยอยากสร้างสายสัมพันธ์กับคนให้ได้มากๆอยากเป็นครูที่ดีเป็นที่พึ่งพิงและสนับสนุนชีวิตของใครบางคนอย่างเต็มกำลังหลงเหลือบางอย่างเป็นหลักฐานว่าเคยมีฉันอยู่ในโลกนี้เหมือนกับพ่อ ถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นฟุคาเซะแค่ตอบว่าเหรออีกเช่นกันความจริงจังของอาซามิถาโถมเข้าใส่จนเขาพูดอะไรไม่ออกกำลังกรอกข้อมูลลงในช่องสาเหตุที่อยากเป็นครูในบันทึกการฝึกสอนพอดี เลยเผลอสาธยายแบบจริงจังไปหน่อย อาซามิยักไหล่หัวเราะด้วยท่าทีเขินๆฟุคาเซะอายที่ตัวเองพูดอะไรดีๆไม่เป็นแถมยังต้องให้อีกฝ่ายช่วยพูดเสริมเลยเสนอว่าฉันไปชงกาแฟให้นะแล้วลุกจากเก้าอี้ มุมหนึ่งของห้องวิจัยเป็นโซนเครื่องดื่มมีเครื่องต้มน้ำร้อนเครื่องชงกาแฟแล้วแก้วที่ทุกคนนำมากันเองวางเรียงราย เมล็ดกาแฟเดียวกันเครื่องชงก็เครื่องเดียวกันแท้ๆแต่พอฟุคาเซะเป็นคนชงกาแฟกลับอร่อยเฉยเลย ปกติฟุคาเซะไม่ค่อยชอบโดนชมยกเว้นเรื่องนี้เขาฮัมเพลงพลางชงกาแฟ หลังจากนั้นทั้งสองก็สนทนากันต่ออีกเล็กน้อยแต่ก็ไม่กลับมาคุยกันเรื่องงาน ตอนนั้นฟุคาเซะกระชับพวงมาลัยในมือเขารู้สึกอึดอัดเหมือนหายใจไม่ออกและพบว่าบัตรพนักงานยังห้อยอยู่ที่คอสายหมุนพันซ้อนทับกันหลายชั้นไม่รู้ว่ามันเป็นสภาพแบบนี้ตั้งแต่ตอนทำงานอยู่ในห้องพิมพ์เอกสารหรือไม่แต่ฟุคาเซะก็รู้ดีว่าสาเหตุไม่ได้มาจากแค่เรื่องนี้เขากำลังทำอะไรอยู่กันแน่เสียเวลาเป็นชั่วโมงเพื่อนำแฟ้มแค่10แฟ้มมาส่งและเปลี่ยนกระดาษของเครื่องพิมพ์งานแบบนี้ใครก็ทำได้ส่วนบริษัทก็ยังอยู่ได้เพราะความเมตตา ตอนนั้นฟุคาเซะน่าจะบอกความรู้สึกที่มีต่ออนาคตให้อาซามิฟังบ้าง แม้จะไม่มีความรักต่ออาชีพพนักงานธนาคารเหมือนกับอาซามิแต่การพูดให้คนอื่นฟังอาจทำให้ค้นพบแก่นของแผนชีวิตที่ยังไม่เป็นรูปร่างชัดเจนอย่างน้อยก็น่าจะเป็นการฝึกซ้อมเพื่อสอบสัมภาษณ์ได้ถ้าเป็นอย่างนั้นเขาอาจจะได้เข้าไปทำงานในธนาคารสักแห่งแล้ว อาจจะ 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 ฟุคาเซะตั้งกฎกับตัวเองไว้แล้วแท้ๆว่าจะไม่ใช้คำนี้ขณะมีชีวิตท่ามกลางวันคืนอันไร้จุดหมายทว่าในสมองกลับมีอักษร5ตัววนเวียนอยู่ตลอดเวลาไม่ได้นะห้ามคิด รถจอดติดไฟแดงพอดีฟุคาเซะจึงหยิบกล่องหมากฝรั่งออกมาจากช่องเก็บของเปิดฝากล่องแล้วเงยหน้ายกขึ้นเขย่าเทใส่ปากจากนั้นเคี้ยวหมากฝรั่งที่ร่วงหล่นเข้าปากไปพร้อมๆกัน ที่สมองเริ่มคิดในแง่ร้ายเป็นเพราะฝนลองคิดดูให้ดีสิฟุคาเซะเริ่มให้เหตุผลกับตัวเอง ใช่ว่าตัวนายในตอนนี้จะไม่มีความสุขเรียกว่าในที่สุดก็ได้มีความสุขเหมือนคนทั่วไปแล้วต่างหาก ฟุคาเซะเพิ่มเสียงวิทยุราวกับจะกลบเสียงฝน เพลงสีสันแห่งฤดูร้อนของยูสุนี่นาเสียงดนตรีสดใสกำลังบรรเลงอยู่แท้ๆแต่เขากลับจับจดคิดอะไรอยู่ก็ไม่รู้ฟุคาเซะเคี้ยวหมากฝรั่งตามจังหวะของเสียงเพลงตอนนั้นเองใบหน้าของมิโฮโกะผุดขึ้นในสมองคล้ายมีแสงสว่างสาดส่องลงมาจากหมู่เมฆ ชายหนุ่มคิดว่าจะชวนเธอไปเที่ยวช่วงวันหยุดโอบงดีหรือไม่ พวกเขาคบกันได้ประมาณ3เดือนก็น่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ต่อได้แล้วว่าแต่ที่ไหนดีโอกินาวาฮอกไกโดแต่ถ้าเป็นฮาวายคงเกินงบ เราไปฟังเพลงต่างประเทศกันบ้างนะครับ ถ้าพูดถึงฤดูร้อนก็ต้องเพลงนี้เลยทำนองขึ้นต้นที่รู้จักหลั่งไหลออกจากลำโพงแต่ฟุคาเซะนึกทั้งชื่อนักร้องและชื่อเพลงไม่ออกเขาไม่ค่อยรู้จักเพลงต่างประเทศก็จริงแต่ได้ฟังเพลงนี้หลายต่อหลายครั้งในรถ วันนั้นมันเป็นเพลงแรกในแผ่นดิสที่ทานิฮาระผู้ชื่นชอบเพลงต่างประเทศรวบรวมใส่มาให้ รวมเพลงฮิตเวอร์ชั่นฤดูร้อนของทานิฮาระ พูดจบทานิฮาระซึ่งนั่งเบาะข้างคนขับก็ใส่อารมณ์ร้องเพลงอย่างเมามันก่อนจะมีเสียงเหนื่อยหน่ายบ่นว่าหยุดสักทีขอร้อง ดังมาจากอาซามิที่กำลังขับรถ อะไรเล่าอุตส่าห์ช่วยสร้างบรรยากาศคึกครื้นเพื่อไม่ให้นายง่วงแท้ๆนะเนี่ย มาประสานเสียงร้องกันเถอะทุกคน ทานิฮาระหันมามองทางเบาะหลังฟุคาเซะบ่นกับฮิโรซาวะซึ่งนั่งด้านข้างว่าเพลงต่างประเทศจะร้องเป็นได้ยังไง แต่ฮิโรซาวะกลับพูดว่าเพลงนี้ฉันน่าจะร้องได้พร้อมทั้งบอกชื่อนักร้องกับชื่อเพลงแถมยังเสริมว่าเคยฟังในวิชาภาษาอังกฤษ มันคือเพลง Surfin' USA ของวง The Beach Boys
ติดตามหนังสือเล่มนี้ต่อได้จากร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ